สวัสดีค่ะ JK โนมาแล้วค่ะทุกท่านมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่ค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่ง งาน สี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา อยู่ในหมู่ สอง ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ สองห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวให้เรียบร้อยค่ะทุกท่านสะดวกสบายนะคะ และนอกจากนี้ยังมีห้องน้ำ สาม ห้องนะคะ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวค่ะ แถมแอร์ หนึ่ง ห้องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นผ้าม่านแบบกัน ยู วี อย่างดีเลยนะคะ มีถังเก็บน้ำค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะคะ ห้องครัวหลังบ้านค่ะ สำหรับท่านที่ชอบในการทำอาหารเลยทีเดียวนะคะ มีห้องครัวไว้ให้เป็นสัดส่วนค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่กว้างๆนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ ในราคา สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ค่าโอนคนละครึ่ง บ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีถนนคอนกรีตถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชน อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ ห่างจากเซเว่นแค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน เดินทางสะดวกสบาย รถไม่ติด หมู่บ้านไม่แออัด และน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ สนใจชมพิกัดของบ้านใต้คลิปค่ะ มีข้อมูลเบื้องต้นและเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายด้วยนะคะ สามารถโทรคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายเข้าชมตัวบ้านและสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ